ผู้ที่เจริญอานาปานสติคือการกำหนดดูลมหายใจเข้าออก จำเป็นจะต้อง เฝ้าดูลมหายใจเพียงอย่างเดียว ไม่ปล่อยให้ใจไปคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้ และขณะที่ดูลมไปถ้ามีอะไรปรากฏขึ้นมาให้รับรู้ก็ไม่ให้ไปสนใจ ให้สนใจอยู่กับลมหายใจเข้าออกเพียงอย่างเดียว จนกว่าจิตจะรวมเข้าสู่ความสงบ เข้าสู่ความว่างเข้าสู่ความเป็นหนึ่ง ที่เรียกว่าเอกัคคตารมณ์ เข้าสู่ความเป็นอุเบกขา เท่านั้นถึงจะปล่อยลมได้ปล่อยวางลมไป หรือบางครั้ง เวลาภาวนาไปเจริญสติไปดูลมไป ก็จะเห็นว่าลมนี้ค่อยละเอียดลงไป ละเอียดลงไปจนในที่สุดจะไม่สามารถรับรู้ ว่ามีลมอยู่หรือไม่ อันนี้ก็ไม่ต้องไปวิตกกังวล บางท่านพอไม่สามารถจับลมได้ก็เกิดความวิตกว่า ตอนนี้ไม่ได้หายใจเดี๋ยวจะตายหรือเปล่า พอเกิดความวิตกก็จะดึงใจให้เข้าหาพยายาม หายใจ แรงๆขึ้นเพื่อให้ เพื่อให้ให้รู้ว่ายังหายใจอยู่ อย่างนั้นก็จะดึงใจที่กำลังละเอียดที่จะเข้าสู่ความสงบนั้นกลับมาหยาบต่อไป ทางที่ถูกก็คือให้รู้ว่าตอนนี้ลมละเอียด ถ้าไม่มีลมก็ให้รู้ว่าสักแต่ว่ารู้ไปเฉยๆ ตราบใดถ้าใจไม่ไปรู้เรื่องอื่นไม่ไปคิดเรื่องอื่น เดี๋ยวใจก็จะเข้าสู่ความสงบได้อันนี้ก็เป็นการเจริญ สติด้วยการใช้ลมหายใจเข้าออก ซึ่งเป็นหลักที่ทรงแสดงไว้ในสติปัฏฐานสี่